วงการสีเทาแถวรัชดาต้องสั่นสะเทือนนะครับ เพราะว่าผมจะพาเพื่อนๆมาลงอ่างในราคาประหยัด
ครับผมก็ซื้ออ่างอาบน้ำนะครับที่สามารถพับได้นะครับ เมื่อเราจะไม่ใช้เราก็สามารถย่อเก็บมันลงได้นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะ ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะเกือบ 2,000
ครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องแบบติดจรวดกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากนะครับสำหรับชายหนุ่มที่ชอบแช่อ่าง แล้วก็นี่คือวิธีที่ประหยัดที่สุดและไม่ต้องเสี่ยงโควิดด้วยนะครับ ไม่ต้องไปแช่อ่างที่ไหนแล้วเรามาแช่ที่บ้านกันนี่แหละครับ ราคาเกือบ 2,000 เองนะครับ ได้อ่างแบบพับเก็บได้ เมื่อไม่ใช้ก็เก็บไว้นั่นเองนะครับนะผมจะไปลองให้ดูนะครับ ไม่ต้องประกอบอะไรมากครับ เรียกได้ว่าเหมาะกับห้องน้ำขนาดเล็กนะครับ ก็สามารถแช่ไปแล้วก็เอามือถือมาเปิดดูหนังฟังเพลงไปได้แบบชิลๆนะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็พับไปยัดตามซอกตามมุมได้เลยครับ ไม่เปลืองพื้นที่